มาดูตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้แนวโน้มสดใสนะคะถึงแม้ว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาปัจจัยบวกใหม่ๆยังไม่มีเข้ามานะคะแต่ว่าเซนติเมนต์ของตลาดนั้นยืนในแดนบวกได้นะคะปิดตลาดเมื่อวานนี้ยืนแดนบวกแต่ว่าบวกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะขึ้นมา
ครับ อืม
ศูนย์จุดเก้าสอง จุดนะคะดัชนียืนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้นะคะ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทก็ค่อนข้างจะคึกคักนะคะเพราะว่าตลาดในฝั่งของจีนกับหางเสงหยุดไปแต่ว่ามูลค่าของบ้านเรายังได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะต่างชาติซื้อเข้ามา แปดร้อยหกสิบ ล้านบาทในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้คุณโมนายเปิดในแดนสีเขียวทะลุ หนึ่งพันสามร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าตกลงปิดตลาดเย็นวันนี้จะยืนได้ไหม หนึ่งพันสามร้อย เพราะว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยคือขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสามร้อย แต่ว่ายืนไม่ได้สักวัน นะคะ
อืม แต่ว่าบรรดานักวิเคราะห์บล.ต่างๆนี่ก็ออกบทวิเคราะห์วันนี้คาดว่าน่าจะยืนได้นะฮะแล้วก็น่าจะขึ้นไปมากพอสมควรทีเดียวล่าสุดตอนนี้ขึ้นมา สี่จุดหนึ่งสอง จุดแล้วครับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามจุดแปดสาม จุดมูลค่าการซื้อขาย เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาทขณะที่หุ้นของเสี่ยเจริญนะฮะ
ค่ะ
มาแรงอย่างต่อเนื่องแล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ขึ้นมาติดอันดับหนึ่งอันดับสองเลยนะครับ
โอ้โห ค่ะ
บี เจ ซี ครับ เบอร์รี่ยุคเกอร์ขึ้นมาอีก สามบาทห้าสิบ อยู่ที่ หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์แล้วครับ ยูนิเวนเจอร์ ยู วี ขึ้นมาอีก ห้าสิบ สตางค์สิริครับขึ้นมาได้ สิบ สตางค์ตอนนี้ก็ทะลุ สาม บาทเรียบร้อยบ้านปูก็ฟื้นเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผู้บริหารออกมาให้ข่าวไม่ต้องไปตั้งสำรองเรื่องของคดีงานทวีนะครับก็เลยทำให้ราคาฟื้นตัวเช่นกันวันนี้ขึ้นมา ห้า บาทอยู่ที่ สี่ร้อยสี่ ส่วนล็อกเล่คงที่นะครับ สี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ฮะ
ค่ะช่วงนี้จะเห็นนะคะว่าหุ้นตัวกลางตัวเล็กค่อนข้างจะนำตลาดนะคะการที่มีการคาดการณ์แล้วก็เล่นในส่วนของการเก็งกำไรนะคะว่าราคาหุ้นบางตัวยังไปไม่ถึงบุ๊กเนี่ยก็ดันให้ราคาเนี่ยไต่ขึ้นมาค่อนข้างจะสมควรเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่จะต้องปรับกันในช่วงนี้คงต้องเลือกหุ้นรายตัวรวมไปถึงหุ้นตัวใหญ่ๆอย่างบ้านปูหลังจากที่มีความชัดเจนนะผู้บริหารออกมายืนยันแบบนี้ราคาหุ้นที่มีการคาดการณ์กันนะคะว่าอาจจะ
โอ้โห อืม ครับ
discount จะเป็นยังไงพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของรองกรรมการผู้จัดการจากบล.เค ที ซีมิโก้นะคะอยู่ในสายกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธนวัฒน์และคุณโมไนครับ
ค่ะภาพของตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้คึกคักสดใสเลยนะคะถึงแม้ว่าในฝั่งของจีนจะยังปิดอยู่
ครับ ก
แนวโน้ม็
ต้องบอกครับว่ามันมันเป็น
ค่ะ
ความต่อเนื่องนะนะครับนะหลังจากที่บ้านเราเองนั้นมีภาพออกมาคือขึ้นมาตลอดแล้วก็มีแรงขายสลับเข้ามาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ แต่เห็นแล้วว่าแรงขายนั้นไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างของตลาดนะครับในแง่ของการปรับตัวขึ้นมาครับแล้วก็รอบนี้ดูให้ดีครับว่าแม้ว่าหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แต่ยังคงไม่ได้ขยับขึ้นมาโดดเด่นก็แล้วแต่นะครับนะก็จะเห็นว่าเป็นหุ้น ใช้การลงลึกสินส่วนใหญ่ที่พลาดขึ้นมานะครับเพราะวันนี้เองก็ยังก็ยังยังคงเป็นอย่างนั้นนะครับนะแต่ถ้าเรามองในมองตั้งแบบนี้เห็นแล้วว่าการขึ้นเนี่ยมันก็เลยดูดูดูต่อเนื่องไม่อยู่เพราะว่า หุ้นตัวกลางตัวเล็กเนี่ยมันมีช้อยให้เลือกเยอะ
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็ดูจากการซื้อการขายก็เห็นแล้วว่ามันการเก็งกำไรอยู่แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยหุ้นพวกนี้เก็บว่าเออร์เน็งที่ผ่านมาหนึ่งสองเนี่ยนะครับมันมี growth เติบโตดีพอสมควรนะครับนะวันนี้เขาก็เลยเริ่มมองกันแล้วว่าเอ๊ะอย่างนี้แล้วเนี่ยไตรมาสสามจะดีต่อหรือเปล่าก็เลยเริ่มมีการซื้อมันซื้อดักซื้อรอกันไว้ก่อนแล้วนะครับนะในช่วงนี้ก็เป็นสั่งการเลือกหุ้นแต่ที่เห็นอยู่อย่างครับว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
domestic play เป็นส่วนใหญ่ที่มานะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับแล้วแนวต้านสำคัญสำคัญที่ถือว่าน่าจะเป็นจุดที่ทุกคนควรใช้หนีเนี่ยมีไหมครับคุณเจริญฮะ
<laughs> คือเอาถึงหนีคงคงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับนะนะครับนะ
ฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เองเราก็คงมองขยับวันนี้เองเรามองในต้านอยู่สามศูนย์สี่ก่อนนะครับนะ
ค่ะ
ถ้าทำด้านทางจะผ่านได้อาจจะมอง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับคือต้องบอกว่าจากช่วงนี้เองพยายามมองให้ต่ำมองกันเป็น step ไปดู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 จะง่ายกว่านะครับนะเพราะว่าเราเราเรารับสั่งว่าหุ้นเนี่ยขึ้นมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่แต่ต้นปีนะฮะนะครับวันนี้เองเนี่ยผมเห็นแล้วว่ามัน มันก็มีโอกาสของความเสี่ยงที่จะมีการปรับฐานได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนื่องจากว่าเรามองด้วยสภาพตลาดเห็นแล้วว่า มันยังไปต่อมาได้เรื่อยๆอยู่นั้นเราไม่ฝืนนะครับนะเราก็เล่นเพลย์การตลาดง่ายกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของข่าวบ้านปูนะคะ ที่ทางผู้บริหารออกมาย้ำว่าจะไม่มีการตั้งสำรองในงบการเงิน ทาง เค ที ซี มิโก้ มองยังไงสำหรับประเด็นนี้แล้วก็แนวโน้มของราคาเป็นยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับนะคือ มาต่อต่อให้เขาไม่ตั้งสำรองอะไรก็แล้วแต่นะครับนะแต่มันเป็นความเสี่ยงที่แฝงอยู่แล้ว
อืม
นะครับแน่นอนครับวันนี้ราคารับรู้หมดว่าเรื่องของของการแพ้คดีในในศาลชั้นชั้นชั้นต้นมานะครับนะเขาจะสู้ต่อมีอุทธรณ์แล้วก็มีฎีกาถูกไหมฮะนะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาอีกนานนะฮะนั้นแต่อย่างไรก็แต่ครับเมื่อมันมีความเสี่ยงที่แฝงอยู่เมื่อไหร่ปั๊บนะครับนะถามว่านักลงทุนจะเข้าไปซื้อแบบเต็มตัวสบายใจหรือเปล่าคำตอบคือไม่ ครับเพราะรู้อยู่แล้วมันมีปัญหาอะไรอยู่นะครับนั้นหุ้นช่วงนี้อาจจะยืนทรงตัวไม่น่าไซด์เวย์อาจจะมีเหวี่ยงบ้างตามปัจจัยพื้นฐานที่เรื่องอื่นเช่นทางขายขายหญิงดีขึ้น
ค่ะ
earning ดีขึ้นอาจจะมีการเหวี่ยงขึ้นมาบ้างแต่ถามว่าจะกลับขึ้นไปเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าคำตอบคือไม่น่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อืม
มาที่หุ้นในกลุ่มของเจ้าสัวเจริญดูบ้างคุณเจริญฮะ
ครับ
ค่ะ
ชื่อเหมือนกันเลยนะครับเอาตัว ยู วี กับ บี เจ ซี ก่อนครับแนวต้านสำคัญสำคัญรวมถึงกลยุทธ์สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยควรจะต้องขายจุดไหนหรือยังไงฮะ
คือต้องบอกครับว่าในตัวของอ่า ยู วี กับ บี เจ ซี นะครับนะ คือวันนี้เองต้องใครที่ เล่นอยู่นะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นความโชคดีของคนที่กล้าเข้ามานะครับนะเ
ค่ะ
อืม
พราะว่าหุ้นตัวนี้มันไม่ขึ้นไม่ได้เพิ่งขึ้นมามันขึ้นมาต่อเนื่องแล้วว่าตามตรงนะครับนะ
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้เองยูยูวินเนี่ยถามว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ใจ
อืม
นะครับก็เพราะมันขึ้นมาแบบนี้มันก็ต้องอยู่ที่ใจแล้วนะครับนะฮะ
ราคานี่เกินบุ๊กแล้วใช่ไหมคะ
คือดู ผมว่ามันเกินนะฮะในเชิงเทคนิคเนี่ยมันมันควรจะมองขายด้วยซ้ำไปนะฮะ นะครับเพราะ overbought ค่อนข้างจะมากนะครับนะแต่ถึงบอกครับว่ามันอยู่ที่คนเล่นนะครับว่าเล่นยังไงแต่เราดูจากให้ดีครับว่าในกลุ่มของของทางกลุ่มของเสี่ยเจริญเนี่ยนะครับนะหุ้นทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยราคามันโอ้โหค่อนข้างจะ active หมดนะครับไม่ว่าเป็นโออิชิก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับดังนั้นวันนี้ต้องถามว่าเออผมมองว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนความพึงพอใจนะครับว่าคุณพอใจตรงไหนแล้วก็ take ตรงนั้นก็แล้วแต่นะครับเนี่ยแต่ถามว่าในส่วนตัวผมมองว่าถ้าราคาระดับนี้เข้าไปต่อหรือไม่ผมคิดว่าคงคงไม่นะครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องของความชัดเจนในด้านของการไปซื้อกิจการที่ต่างประเทศก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีความชัดเจนมากแล้ว
ครับ
หลังจากนี้ไปแนวโน้มของหุ้นที่อยู่ในอยู่ในประเทศมีโอกาสที่จะปรับฐานลงไหมคะ
คือ
ในหลาย ๆ ตัว
คือคืออย่างนี้ครับถ้าถ้าเรามองเลยว่าเขาเป็นธุรกิจที่เขาอยู่ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับกับกลุ่มผู้บริโภค
ค่ะ
อืม
นะครับนะแล้วก็ trend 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 กลุ่มนี้มันมันมาอยู่เรื่อยๆอยู่คือว่าเมื่อก่อนนี้มันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับคือว่ากลุ่มพอกลุ่มนี้มาทั้งบริยุกเกอร์เอยหรือว่าตัวโออิชิเอยที่มาแรงๆนะครับเนี่ยทำให้ภาพตลาดมันดูดูเปลี่ยนไปนะครับนะงั้นถามว่าการที่เขามีแผนเทคอะไรมาแล้วแต่นะครับถ้ามันเข้ามาแล้วเป็นการต่อยอดในธุรกิจซึ่งที่ผ่านมาเขาใช้วิธีการอย่างนี้มาถือว่า success พอสมควรนะฮะครับนะในจุดนี้เราจึงมองว่าถามว่าราคาหุ้นมีการพักตัวมันก็ต้องมีธรรมชาติของหุ้นนะฮะขึ้นแรงมีโอกาสพักแน่นอนเพียงแต่ว่าถ้าเป็นของดีเนี่ยมันพักแล้วมันไม่ลงนะ
ฮะ อืม
นะคือมันพักระดับหนึ่งก็ธรรมชาติมันจะสักพักหนึ่งมันก็ยืนทำฐานได้มันก็ไปของมันต่อนะครับ
อืม
ครับมีอีกตัวนึงครับมาที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการย้ายมาที่ดอนเมืองอย่าง เอ เอ วี บ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาแรงทั้ง สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเหมือนกันมีคำแนะนำยังไงสำหรับตัวนี้บ้างฮะคุณเจริญ
ครับ ครับก็ช่วงนี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นรางวัลสำหรับคนที่กล้าที่จะถือถือถึงเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เองถือว่ากำไรหมดแล้วนะฮะนะครับเพราะว่าตอนช่วงที่เขาเปิดเปิดตัวมาเนี่ยก็จองอยู่สามบาทเจ็ดสิบขึ้นไปถึงสี่บาทแล้วก็ร่วงลงมาถูกไหมฮะดังนั้น
ค่ะ
อืม
คนที่ถือมากล้าถือมันเนี่ยถือว่าถือว่าก็ได้กำไรไป นะครับนะแล้วก็ช่วงนี้เองต้องบอกว่าการกลับมาในส่วนของดอนเมืองผมเชื่อมันก็เป็น เป็นการลด cost ของเขาไปในตัว นะครับแล้วก็ตอนนี้เองเขาเขาก็โหมโฆษณาน่าดูนะฮะซึ่งซึ่งมันเป็นช่วงเริ่มฤดูกาลการท่องเที่ยวบ้านเรากันในสามถึงสี่ต่อจากนี้ไปนะครับแล้วเรามองตรงนี้ถือว่าราคาเองเนี่ยถือว่าขึ้นมาอาจจะเป็นการรับรู้ข่าวระดับหนึ่งแล้วนะครับนะวันนี้ถามว่ายังมีโอกาสขึ้นต่อไหมผมว่ามันมันน่าจะมีอยู่แต่กรอบแคบลงนะครับนะงั้นช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เล่นเก็งกำไรแบบเข้าเร็วออกเร็วมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ในส่วนของการขึ้นมาหุ้นในช่วงรอบนี้นะคะ ดูเหมือนว่าหุ้นกลุ่มพลังงานก็ยังไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ทาง เค ที ซี มิโก้ มองยังไงสำหรับกลุ่มนี้คะ
ครับต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่น่าน่าน่าผิดหวังนะฮะนะครับคือเดิมทีเราก็มองว่าเออตั้งแต่เขามีอะไรให้
ค่ะ
คิว อี เก่าออกมานะครับนะเงินน่าจะไหลเข้ากลุ่มพวกพลังงานปิโตรน่าจะกลับมานะครับแต่ความเป็นจริงคือตอนแล้วเทพว่าสองวันแล้วก็เงียบหายต่อมไปเลย
อืม
ค่ะ
นะครับเข้าฟอร์มเดิมฮะทรงทรงนี้เงียบอยู่นั่นเหมือนกันทุกตัวเลยนะทั้งกลุ่มเลยนะครับนะแล้วถ้าถามว่าวันนี้เองมองดูยังไงผมคิดว่า downside risk มันต่ำนะคือความเสี่ยงจะลงต่อมันลงว่ามันน้อยนะครับเพียงแต่ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่วันนี้เองถ้าใครคิดจะซื้อกลุ่มนี้ผมผมก็ยังมองน่าสนใจอยู่แต่เป็นการซื้อแบบซื้อซื้อลงทุนแล้วก็รอเวลาการฟื้นตัวหุ้นนะครับไม่ได้ซื้อ
ซื้อแล้วก็ลืมๆไปก่อนนะคะ
ใช่ครับมันไม่เหมือนหุ้นตัวอื่นที่ซื้อหวังขึ้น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 จะได้เลยอย่างนั้นนะไม่ใช่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ขอ top pick จาก เค ที ซี มิโก้ บ้างครับ
ครับในช่วงนี้เองเราเราก็มองเช่นตัวของกลุ่มแบงก์นี่เราจะมองพวกตัวของ เอส ซี บี กับ เค-Bank อยู่เหมือนเดิมนะครับตัวหลักนะครับนะแล้วก็มือถือจะมอง ดี แท็ก กับ InTouch เหมือนเดิมนะครับนะวันนี้เองเราก็จะมีพวกตัวตัวย่อยเล็กมาเป็นพวก ดี อี ซี บี ที เอส
อืม
นะครับนะตรงที่น่าสนใจอยู่ทั้งสองตัวนะครับนะแล้วก็อาจจะมีพวกหุ้นเล็กน้อยลากรายตัวหายไปนะครับ
ค่ะ กลุ่มของอสังหาล่ะคะ อย่างสิริเองนี่ก็ทะลุสามบาทมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าถ้ามองอ่าตัวนี้นึกได้พอดีที่ถามมาพอดีคือตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่เรา
ค่ะ
top pick มาตลอดก่อนหน้านี้แล้วนะฮะนะครับนะ
อืม
ซึ่งเราก็เรียกว่าปลุกปั้นมากับเต็มที่กับตัวนี้มันก็อยู่มาสองบาทแล้วมั้งฮะนะครับนะ
ค่ะ
วันนี้สามบาทกว่าเรายังคงเป็นซื้ออยู่เหมือนเดิมนะฮะนะครับเพราะเราเชื่อว่าในแง่ของ earning ตัวนี้จะเป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนะครับ
สามบาทกว่า recommend ค่ะ ราคาเป้าหมายที่ทาง เค ที ซี มิโก้ ให้สำหรับสิริอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ซีรีนะครับเดี๋ยวต้องขอเช็คนิดนึงเพราะว่าก็ปรับมาหลายครั้งนะครับนะ
ค่ะ
อืม
นะฮะก็ ตัวของซีรีนะครับราคาเป้าหมายตอนนี้มองอยู่สามบาท แปดตังค์นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ใกล้เคียงกระดานนะคะ แต่ว่ายัง recommend ให้ซื้อได้อยู่นะคะ
ครับ ครับผมครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เรียกได้ว่าสดใสสำหรับนักลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ
อ่า
ตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาหมดนะคะก็
ฮะ แล้วตัวเล็กตัวน้อยเวลาขึ้นแต่ละทีเนี่ยโอ้โหหัวใจจะวาย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บางทีซิลลิ่งไปเลย
ค่ะ บางวันซิลลิ่มไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ใจแข็งนะคะ
เออ
ฟันกำไรไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมลดความเสี่ยงด้วยนะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าดัชนีหุ้นไทยขึ้นมาสูงสุดในรอบ
ครับ
สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจังหวะเข้าไม่ดีก็อาจจะติดดอยในรอบ สิบเจ็ด ปีด้วยก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้กำไรก็ล็อกกำไรไว้ก่อนบ้างก็ดีนะคะ
อืม ครับอ่า